สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้านพีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มีรถเข้ามาใหม่2คันนะครับผมท่านใดเข้ามารับชมแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่เด้อครับพี่น้องครับผม อ่ะมาเบิง2คันนะครับผมแล้วครับแพลนไปเบิงฟังปุ่นนะ ฟังนี่ก็หลายคันนะครับคูโบต้ายันมาอิสกินะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เกือบ30คันนะครับพี่น้องเกือบ30คัน อ่ะท่านใดหารถใช้งานอยู่ราคาเบาๆก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้ครับผม 0816004753 นะครับผม อ่ะมาเบิ่งคันนี้นะครับ อันนี้เป็นยันมา49 แรงนะครับผมยันมา49นะครับจดทะเบียนปี55นะครับคันนี้เฮ็ดสีทั้งคันนะครับผม เคยทำสีทั้งคันมานะครับแต่ราคาก็น่ารักน่ารัก 235,000 บาทนะครับ 235,000 บาทอุปกรณ์2ชิ้นด้านหน้าพันหลังนะครับผม ด้านหน้าพันหลังส่วนคันนั้นกะ ยันมาพรีเมียมนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่คือกันด้านหน้าพันหลังคือกันนะครับปี63ในราคา 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทสินค้าทุกรายการขายเป็นเงินสดและก็จัดส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับย้ำว่าขายเป็นเงินสด กับจัดส่งฟรี 1,000 กิโลหรือท่านใดที่เป็นสมาชิกธกสนะครับผม ท่านใดที่เป็นสมาชิกธกสทำเรื่องกู้ผ่านธกสได้นะครับเงื่อนไขกะ ไปคุยกับธกสก่อนครับพี่น้องว่าโอ้ขอยอยากได้รถมือสองนะครับจักคันในงบประมาณราคาซ้ำนี้ขอยต้องเฮ็ดจังไดนะครับผม กะ ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับผมให้เจ้าหน้าที่เพิ่นออกไปประเมินที่ดินและทำเรื่องจดจำนองให้เรียบร้อยนะครับผมมันจังสิบ่ได้ดนนะครับพี่น้องสิบ่ได้ดนนะครับกะสิ ถ้าจำนองแล้วกะมาเฮ็ดเรื่องเอารถก็บ่เกิน2อาทิตย์3อาทิตย์ดอกพี่น้องแต่ถ้าเฮาบ่ทันได้จำนองก็พุ่นละ2เดือน3เดือนประมาณนี้นะครับผม มาเบิ่งคันนี้นะครับ49แรง ยันมา EF 49 CT ขนาด49แรงม้าเครื่อง4สูบไดเรกระบบเกียร์เดินหน้า9เกียร์ถอยหลัง9เกียร์เปลี่ยนทิศทางใต้พวงมาลัย ครับผมเป็น shuttle นะครับผม shuttle แต่ว่าเดินหน้าถอยหลังยังต้องหยุดรถอยู่นะครับผม เดินหน้าถอยหลังยังต้องหยุดรถเก้าเกียร์เดินหน้าเก้าเกียร์ถอยหลัง 4 wheel drive นะครับผมขับเคลื่อน4ล้อ ครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมสี่สูบปี55ยางหลังประมาณ 50% นะครับผม 50% มีผานหลังนะครับพี่น้องด้านหน้าผานหลังผานหลังผานหานะครับ CMT ยังบ่ทันได้เกาะนะครับรถเพิ่งมาถึง ครับ 235,000 บาท โทรมาคุยมาต่อรองกันได้ครับพี่น้อง ครับ 3,400 ชั่วโมง 3,400 ชั่วโมง ครับ มีประคองคานมาให้ด้วยนะครับผม ประคองคานหน้าก็ดีอยู่ครับผม เซฟคานหน้าค่อนข้างกว้างเนาะ ยันมา มันจั่งสิบ่ตรงเตงตรงเตง เซฟบูทคานหน้าได้ ถือว่าดีพอสมควรครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับ ระบบ 4 wheel ใช้งานได้ปกติครับพี่น้อง 4 wheel ใช้งานได้ปกติ คานหน้ากะลูกปืนมีน้อยหนึ่งนะครับผม รั่วซึมบ่มีครับพี่น้อง รั่วซึมไม่มี คานหน้าก็ถือว่าแน่น มีประคองคานนะ บ่ค่อยมีปัญหาเรื่องคานโยกหรอกครับพี่น้อง ครับ 235,000 บาท ส่งฟรี 1,000 กิโลกันไปเลย โทรมาต่อรองกันได้ครับพี่น้อง มาดูคันต่อมานะครับผม นะ มาเบิ่งคันต่อมา คันนี้ก็สิเป็นยันมา 39 แรงนะครับผม 39 แรง ปี 63 นะครับ ปี 63 เป็นยันมาพรีเมียมนะครับผม พรีเมียมสี แดงเข้มล้อทองครับ ราคา 265,000 บาท 265,000 บาท ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้อง ด้านหน้าพันหลัง พันหลังพันหานะครับ ปี 63 เอกสารเล่มชุดโอนครบ สินค้าขายเป็นเงินสด จัดส่งฟรี 1,000 กิโล หรือผ่าน ธนาคารเพื่อการเกษตรนะครับ หรือผ่านธ.ก.ส.ได้นะครับ พี่น้องครับผม ยางหลังติดมากับรถ 70% ได้นะครับผม ยางหน้าก็ติดมากับรถนะครับ ยางหน้าประมาณ 30-40% นะครับ คันนี้ 2,000 ชั่วโมงนะครับผม 2,000 ชั่วโมง ชั่วโมงดิจิตอลนะครับผม มาอย่างใดก็ขายจั่งซั้นละพี่น้อง บางคันก็ชั่วโมงหลาย บางคันก็ชั่วโมงน้อยครับ บ่มีการปรับตั้ง บ่มีการก่อดอกอยู่นี่ คันนี้สีสันเดิมนะครับผม สีสันเดิม เครื่องเกียร์ดีคือเก่าครับ หน้าหลังสองชิ้น จดทะเบียน 8 ธันวา 63 ครับ เกือบปี 64 ครับผม เดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังให้เบิ่งครับผม คานหน้าก็ถือว่าแน่นดีครับพี่น้องคานหน้าแน่นดี 265,000 บาท จัดส่งฟรี 1,000 กิโลนะครับผม 235,000 บาท จัดส่งฟรี 1,000 กิโลทุกคัน ทุกรายการจัดส่งฟรี 1,000 กิโลครับผม อ่ะฝากไว้แน่ครับผมฝากไว้ทุกคันนั่นแหละครับพี่น้อง มีคันถืกคันแพงปะปนกันไปนะครับผมสนใจกับเบอร์โทร 0816004753 นะครับ เบอร์ไลน์เป็นเบอร์นี้เลยนะครับผมห้างหุ้นส่วนจำกัด PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ผมในนามเจ้าของร้านนะครับผม คุยกับลูกค้าโดยตรงนะครับ ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลย ติดปัญหาอีหยังราคายังบ่ทันได้ต่อรองกันได้ในราคาที่ พ่อค้าขายได้เด้อพี่น้องเด้อถ้าต่อรองกันเป็นแสนก็ขายบ่ได้ต่อรอง50,000นี่ก็ขายบ่ได้เอาซ้ำที่ คุณลูกค้านะครับผมเอาซ้ำที่พี่น้องไปไหวแล้วก็ซ้ำที่พ่อค้าอยู่ได้นะครับขอแต่ว่ามี กำไรเล็กๆน้อยๆ500 1,000พ่อค้าก็ขายนะครับผมว่าแต่ในเรทที่ราคา พ่อแม่พี่น้องพอใจล่ะครับผมพอเหลือในเล็กๆน้อยๆพอได้เรื่องเลี้ยงพนักงานเลี้ยง ทีมงานเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องต่อไปนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับผมฝากไว้ทุกๆคันนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆเห็นว่าพายุสิเข้านะครับพายุวิภาจะเข้ากะดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้องเดินทางไปไหนกะ ตรวจสอบเส้นทางให้ดีนะครับ เดี๋ยวฝนตกห่ำนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆครับผมบ่เจ็บบ่จนจากใจ PC Tractor ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ